suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เหยี่ยวข่าว หัวหน้าอุทยานแห่งชาติออบหลวง พร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่ได้ร่วมกันออกปฏิบัติงานป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับป่าไม้และสัตว์ป่า เส้นทางหลวงหมายเลข 108 ถนนเชียงใหม่ แม่สะเรียง สามารถจับกุมผู้กระทำผิดได้หนึ่งคน พร้อมด้วยไม้หวงห้าม 14 แผ่น โดยขณะปฏิบัติงานเจ้าหน้าที่พบรถยนต์ต้องสงสัยบรรทุกสิ่งของปิดทึบปกคลุมด้วยผ้าใบอย่างมิดชิด ที่คาดว่าสิ่งของภายในจะเป็นไม้เถื่อนแอบซุกซ่อนอยู่ จึงขอตรวจสอบ ปรากฏว่ารถยนต์คันดังกล่าวได้ขับหลบหนี เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติออบหลวง จึงขับรถยนต์ไล่ติดตาม ถึงบริเวณบ้านโป่ง หมู่ 13 ตำบลหางดง อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ จนรถยนต์ของผู้ต้องสงสัยประสบอุบัติเหตุ เจ้าหน้าที่จึงสามารถเข้าควบคุมตัวไว้ได้ จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบรถยนต์คันดังกล่าว พบเป็นรถยนต์กระบะส่วนบุคคล เสริมกระบะข้างยี่ห้อโตโยต้าสีเทา บรรทุกไม้ประดู่แปรรูปจำนวน 14 แผ่น เจ้าหน้าที่จึงได้รวบรวมเอกสารหลักฐาน และอายัดของกลางทั้งหมด ส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรฮอด รวมถึงสืบสวนขยายผลนำผู้ร่วมขบวนการลักลอบตัดไม้มีค่า มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุด ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆ เพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์